จังหวัดลพบุรีครับเขามีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับประชุมหารือแนวทางการอนุรักษ์และก็ดูแลช้างนะครับของอุทยานแห่งชาติซับลังกาอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี ที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับได้เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการดูแลช้างของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาอำเภอลำสนธินะครับพร้อมแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีช้างในพื้นที่ซับลังกาเข้ามาหากินพืชผลทางการเกษตรของประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการร่วมประชุมหารือโดยที่ประชุมก็ได้ร่วมหารือกำหนดมาตรการควบคุมและก็ดูแลช้างในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาด้วยปัจจุบันนะครับประชากรช้างในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขยายพื้นที่ออกหากินนะครับมายังพื้นที่ของพี่น้องประชาชนซึ่งมากินนะครับในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่โดยรอบดังนั้นครับจึงจำเป็นต้องมีการควบคุมแล้วก็ดูแลช้างในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาโดยการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนสนับสนุนนะครับการดำเนินงานในทุกมิติ
ในเบื้องต้นค่ะที่ประชุมได้กำหนดแนวทางการควบคุมและดูแลช้างในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาไว้ 3 ระยะค่ะ คือระยะสั้นค่ะดำเนินการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่พืชผลทางการเกษตรค่ะได้รับความเสียหายตามหลักเกณฑ์ของกรมอุทยานค่ะ ระยะกลางค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน บูรณาการความร่วมมือในการปรับความสมดุล ระบบนิเวศเพื่อรองรับกับจำนวนประชากรช้างที่จะเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นในเรื่องของการสร้างแหล่งอาหาร หรือว่าแหล่งน้ำเพิ่มเติมค่ะ โดยมอบหมายให้กลุ่มยุทธศาสตร์และเผยแพร่ข้อมูลสำนักงานจังหวัดลพบุรี จัดสรรงบประมาณจากแหล่งงบประมาณต่างๆ ที่เข้าหลักเกณฑ์มาดำเนินการค่ะ และระยะยาวค่ะ เน้นการสร้างการรับรู้การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในพื้นที่เพื่อการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ